สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นก็อยู่สวนคือเก่าเนาะ บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง มื้อวานนี้ก็คือนุ่นกับอีแม่เนาะ พากันไปแหย่แมงมุมเนาะ ไปแหย่แมงมุมเนี่ยก็ได้แมงมุมหลายหลายเนาะ มาตอนหัวแลงนี่นุ่นก็เป็นไข้อย่างหนักเลย เพราะว่านุ่นเป็นไข้หวัดอยู่แล้วหั้นนะ แล้วก็กินยาคือว่ารู้สึกว่าดีขึ้นเนาะ นุ่นก็เลยแบบอีแม่ชวนไปแหย่แมงมุมก็ไปก็ไป แต่ว่าไปตากแดดมืดมื้อเนาะ ตากแดดได้ตากลมคือเว้าหั้นแหละ แล้วเฮาหั้นเป็นหวัดอยู่แล้วหั้นนะ เป็นหวัดว่าดีแล้ว แต่ว่ามันก็บ่ดีเดะเนาะ กลับมาตอนแลงก็คือแบบนอนสั่นเลยพี่น้อง อาบน้ำกลับมาแล้วนอนสั่น แบบกินยาก็กินยาแล้วนอนพักผ่อนเลย บ่ได้กินข้าวเลยเนาะ ตื่นมามื้อนี้ก็อีแม่ก็ได้แบ่งแมงมุมที่นุ่นไปแหย่ได้หั้นนะ แบ่งปะไว้ให้ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าย้านนุ่นสิบ่ได้กินตอนหัวแลง มื้อวานนี้เขาเจ้าก็เฮ็ดหมกเนาะ หมกแมงมุมใส่หน่อส้มแซ่บๆ อีแม่ว่าเนาะ ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ท้วงว่าบ่ได้กินถือว่าพลาดเนาะ ว่าแซ่บ นุ่นว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะสิลุก แล้วก็มันลุกบ่ได้ แบบมันเจ็บหัวมิ่งๆ บ่อนนี้ แล้วก็มันสอดอยู่เทิงกลางหัวเลย แล้วก็เลยกินข้าวบ่ได้เลย <laughs> ตอนหัวแลงมื้อวานนี้เนาะ มื้อนี้ก็เลยแบบว่ากินยาดีหวัดเนาะ แล้วก็รับหน้าที่ขึ้นเมือเกือเป็ดเกือไก่เนาะ เกือหมูเกือหยัง แล้วก็แบบว่าโลดเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่อยู่พี้เนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตอนหัวแลงนี่น้องชายสิมานอนเปลี่ยนบ่ เพราะว่านุ่นเป็นไข้เนาะ คันว่านอนอยู่พี้กะตอนกลางคืนก็นอนบ่ค่อยหลับดีหั้นนะ ได้ลุกคืนละสองสามเทื่อเนาะ เพื่อไปเยี่ยมเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ ย้านโจรมาอีกหั้นนะพี่น้องเนาะ โจรที่แบบว่ามันระบาดตั้งแต่อีพ่อเอาปืนยิงใส่หั้นนะ ยิงขู่หั้นนะเนาะ กะบ่มาเลยเนาะ กะบ่มาเลย แต่ว่าเป็ดไก่อยู่สวนเฮานี่ออกไปทางนอกหน่อยหนึ่งก็คือหายไปเลยเนาะ แต่ว่าคันว่าอยู่ในสวนนี่ก็บ่ได้เป็นหยังเนาะพี่น้อง ก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้ว ตั้งแต่อีพ่อยิงขู่ตอนนั้น คันว่าบ่ยิงขู่อันนั้นก็คือน่าจะวุ่นวายทุกมื้อเนาะ แต่ว่าเขาอยู่แถวบริเวณอ้อมข้างนี่เขาเจ้าว่าวุ่นวายทุกมื้อเนาะ เพราะว่าโจรหั้นมาเกือบว่าทุกมื้อเนาะ และเขาก็ฮู้ว่าโจรนั้นแม่นไผหั้นนะ แต่ว่าจับมือบ่ได้ คือเว้าหั้นแหละ เฮาเว้าให้เขาก็คือเฮาตู้หาเนาะ มื้อนี้ก็คือนุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะมาเฮ็ดเมนูแมงมุมป่ากินเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่ง ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของนุ่นเลยในการกินแมงมุมเนาะ ในปีนี้ซะ ปีกายก็คือว่าเฮาไปเฮ็ดกินอยู่ป่าเทื่อหนึ่ง แล้วก็แหย่เอามาบ้านเทื่อหนึ่งเนาะ แต่ว่าเอามาให้เขา อีแม่เขาเอามากินอยู่สวนพี้ ได้กินไปเทื่อหนึ่ง แต่ว่าแซ่บเนาะ บ่ฮู้ว่ารสชาติมันจะคือปีกายบ่ เพราะว่านุ่นก็โดนๆ จั่งได้กินเนาะ เพราะว่ามันเป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะ ฮอดยามนี้ก็คือคนอยู่ในหมู่บ้านก็จะไปแหย่แมงมุม นิยมแหย่ พากันมากิน คือคล้ายๆ ไข่มดแดงหั้นแหละ กินกรุบๆ กรับๆ เนาะ แต่ว่า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ เฮ็ดเป็นหมกนี่แซ่บ อีแม่ว่า แต่บ่ฮู้ว่ามื้อนี้น่ะนุ่นน่ะสิเฮ็ดทอดเนาะ ทอดแมงมุมป่า ดูซิว่าจะน่ากินไหม เพราะว่าก็น่าจะแซ่บอยู่ติเนาะ หรือว่าจั่งใดก็ลองเนาะ ลองเบิ่งนำกัน เพราะว่านุ่นเองก็มาอยู่สวนนี่ก็สิเฮ็ดหมกก็บ่มีอันหน่อไม้ส้มเนาะ เพราะว่าอีแม่ดองปะไว้อยู่เฮือนหมดเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเนาะมาอันเก็บใบขี้หูดก่อน แล้วก็เก็บหัวสิไคเนาะ อยู่แถวสวนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปลุ่มเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็นุ่นก็ได้เกือเป็ดเกือไก่เกือหมูอีหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนหัวแลงนี่ก็ถือว่าสิเฮ็ดกินเป็นอาหารแลงเลยพี่น้องเนาะ ไป นี่นะ สิพาพี่น้องไปเก็บใบขี้หูดอยู่ลุ่มนี่ เมื่อกี้มาเกือไก่ก็ได้อัดเนาะ ไก่กำลังกลับมาอีก มันมีซุมหนึ่งเนาะที่แบบว่ามักไปนอนอันอยู่ต้นไม้อะนะ ตอนหัวแลงจั่งซี้ก็มาซอกกิน ไปดักเนาะ ไปไข่ให้ไก่ก่อน ไก่อยู่ในก็แม่นแต่ไก่น้อยกับเป็ด ไก่ใหญ่ออกไปเที่ยวยังไม่กลับมาเลย เดี๋ยวเอาหัวอาหารให้เขาเนาะ กุ๊ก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  หว่านปะไว้ให้ไก่เนาะ เป็ดน้อยที่อันมันฟัก มีเก้าโตพี่น้อง เด้ กำลังสิใหญ่แล้วเนาะ นี่ ยังส่ำนี้เนาะ มีไก่น้อยอีก มากันต่อเนาะ เฮาสิมาเก็บใบขี้หูดอยู่ลุ่มนี่ ใบขี้หูดก็หล่นหมดแล้วเนาะ เริ่มแบบหนาวแล้ว อีหยังก็หล่น อย่างน้อยหนึ่งเนาะ เฮาจะมาเก็บใบขี้หูดตอนหัวแลงกัน ใบขี้หูดก็ค่อนข้างแบบแก่เนาะ แล้วก็มันหล่น มีน้อย บ่หลาย นุ่งซิ่นยาวๆ <laughs> นี่ ใบขี้หูดแถวนี้เนาะ เก็บใส่ถ้วยเลย บ่ได้ไปเก็บขายอยู่ตลาดใบขี้หูดนี่ มีแต่มันหล่นเนาะ หลาย ช่วงมันเป็นใบหั้นนะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าใบขี้หูดหล่นบักหลาย เราจะลองมาผัดดูว่าจะอร่อยไหม นี่เก็บใบขี้หูดได้หลายแล้ว เราก็จะมาเก็บหัวสิไคกันเนาะ น่าจะได้แล้วแหละ นี่นะทุกคน ดังไฟหาก็ลุกเนาะ ก่อนสิลุกได้ โอ้ย เป็นชั่วโมง ฟ้าลมแฮงนี่ อันนี้แม่นแมงมุมป่าที่เราไปแหย่เมื่อวานนะ อันนี้แม่นอีแม่หมกแล้วเนาะ สองหมกนี่ยังได้อีก ตื่มหมกหนึ่งได้นี่เนาะ คันจิหมกนี่ อันนี้ก็แม่นใบขี้หูดกับหัวสีไค แล้วก็อันนี้ผักเทียมหน่อยหนึ่งเนาะ ก็บ่มีหมากเผ็ดเนาะ หมากเผ็ดมีแต่หมากเผ็ดดิบเนาะ ว่าปิดสดๆแถวนั้นเลย แต่ว่าน่าจะไม่ใส่ ลองมาดูกันว่าเฮาจะคั่ว มันก็จะเป็นกินอยู่วะเนาะ ลองเบิ่ง มันมีหลายอัน เฮาอันแตก แต่ว่าเฮาล้างสะอาดแล้วได้ อันนี้ใจเด้ ใจตีนมือมันหั้นน่ะ เด้ จังซี่น่ะ อีแม่ได้ใจบ่หมดนี่ เราเสียดาย อันนี้เรายังย่ำกินเบิด อีแม่หั่นเนาะ ได้สามคาบได้พี่น้อง แมงมุมเฮาไปแหย่บาดเดียวเนาะ กินเมื่อวานตอนกลางคืน แล้วก็กินมื้อนี้ตอนเช้า แล้วก็ตอนแลงมื้อนี้อีก กับเมนูแมงมุมป่าเนาะ แต่ว่าเฮ็ดอันอื่นกินกะน่าจะแซ่บอยู่ แต่ว่านุ่นจะลองเฮ็ดแบบทอดแบบนี้เบิ่งเนาะ ลองเบิ่งว่ามันจะเป็นกินบ่ คันว่าเป็นกินมื้อหน้ามาก็แหย่อีกเนาะ เพราะว่ามันจะกับแกล้มได้เนาะ แล้วก็กินเล่นได้หั้นนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวสิมาทำเมนูพิเศษของเรานะ ว่าจะเป็นกินบ่ ตั้งกระทะไปเลย แล้วก็เฮาจะเอาอันนี้ลงมาคั่วให้อันน้ำแบบสะเด็ดออกหน่อยหนึ่งเนาะ มีน้ำหลายโพด เพราะนุ่นเอามาล้างอีกเนาะ แม่ล้างแล้วเนาะ สะอาด แล้วก็เอามาล้างอีก นี่ โอ้โห หลายอยู่เด้อ กินคนเดียวบ่หมดตินี่เนาะ เราจะผัดๆให้น้ำมันแห้งก่อนเนาะ นี่ อ้าว มันเป็นแนวนี้ เหนียวๆไว้ เพราะบางตัวมันแตกเนาะ มันคือแมงกะเบื้อพี่น้อง บ่แม่นว่ามันมาเป็นแมงมุมแล้วมันจะเป็นแมงกะเบื้อว่ะ ผู้ใดเคยเฮียนอันนี้ <laughs> จะฮู้นะ ลองมาดู โอ้ย มันคือแมงบ้งแด่ แล้วก็คือแมงกะเบื้อแด่เนาะ สีสันมันนะ ก่อนที่แบบว่าจะมาเป็นแมงมุมบ่ หรือว่าจั่งใด ลองผัดซื่อๆ มันคือเป็นแนวนี้พี่น้อง เด้ มันมีตัวแตกเด้เนาะ แบบบางตัวมันเฮาใส่กระบังอะนะ มันหนีบเนาะ มันแตก มาล้างซื่อ เดี๋ยวจะลองเอาน้ำมันใส่แล้วทอด เดี๋ยวเบิ่งว่าหน้าตาจะเป็นประมาณใด โอ้โห หอมคือไข่เลย มันตัวแตกนะคือไข่ โอ้มันก็เริ่มน่ากินแล้วได้นี่เมื่อกี้ผัดให้น้ำมันออกเนาะ เพราะว่าข้างล่างน้ำมันมีน้ำหลายใส่น้ำสักนิด เริ่มเหลืองออก โอ้โห เอาน้ำมันลงไปก็ว่าน่ากินขึ้นมาเลย พี่น้องตอนนี้คือเราคั่วได้ที่เป็นที่เรียบร้อยเนาะแบบ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยก็เป็นตะกินอยู่วะ เดี๋ยวนุ่นจะลองซิมเบิ่งเนาะ โอ้โห แต่ละตัวมันแตกแล้วเพราะว่าอีแม่ล้างเลย แซ่บ หัวนุ่นบ่กิน มันเป็นอะไรที่แหวกใหม่ดีแซ่บ เดี๋ยวนู่นน่ะ จีมาตั้งกระทะแล้วก็ จีมาทอดอันนี้เนาะใบขี้โพดกับเนื้อเขาจะทอดผสมกัน เมื่อกี้ไปล้างกระทะเนาะ ดำปีอยู่ หมดอีกรอบแล้ว เอามาทอดเลยนะใบขี้หูด ทอดหัวสิไคร้ใบขี้หูดแล้วก็กระเทียมเนาะมีเผ็ดแห้งก็ใส่เผ็ดแห้งเนาะแต่ว่าเผ็ดแห้งเขา อยู่บ้านเนาะมีที่ส่วนหลายกินแต่เผ็ดดิบ นี่นะทุกคนตอนนี้คือเขาผัดใบขี้หูดเนาะได้ที่แล้ว เราก็จะเอา นี่เนาะ แมงมุมของเราลงไป แมงมุมป่า ผัดนำ โอ้ใส่จานเบลอเลยจานใหญ่ ว่ามันก็สีสันน่ากินอยู่นะ ผัดแมงมุมป่าประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเรามากินข้าวแลงนำกันเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คืออาหารของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห ทอดแบบ เห็นแต่ใบไม้ หลายสุด เนาะ คือจะแซ่บ อร่อย กินแล้วมันคือต่อจีนายต่อหยังน่ะ กรุบๆ กินกับใบขี้หูดเข้ากัน เข้ากัน บ่นึกว่าจะเข้ากัน แซ่บ ลองเอาไปทอดเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดที่กินแมงมุมคือนุ่นเนาะ บางคนอาจจะบ่กินเนาะ ต้องขอโทษขออภัย แต่บางคนอาจจะหากินคือนุ่นก็ลองเอาไปทอดเบิ่ง เพราะว่านุ่นก็บ่เคยเอามาทอดจักเทื่อเนาะ หากมื้อนี้ทดลองเบิ่งว่าแซ่บบ่แซ่บ คันแซ่บแล้วมื้อหน้าสิเฮ็ดอีกว่าซั่นเนาะ บ่แซ่บก็ถือว่าสิลาบเลยหั้นนะ เป็นโตแท้ คือแมงมันคือหยังซั่นน่ะ อื้อหือ กรอบเลย ขี้หูดหลาย หอมเอง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน นี่น่าจะประมาณ 5 โมงปลายหน่อยหนึ่ง แต่ว่าคันว่ามันยามอื่นน่ะ ประมาณนี้เนี่ยยังแจ้งอยู่ แต่ว่ายามนี้ก็มืดไวเนาะ 6 โมงยังบ่เห็นแล้วบ่อนไป มืด อื้อหือ แซ่บ อร่อยมาก ยกโป้เลย มันคือแมงมัน เอาไว้ให้เขาอีแม่นะ มื้ออื่นมันจะมาผัดใบอันนี้คืนนะ อื้อหือ ลองเอาไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง แต่ว่าแมงมุมมันมีหลายชนิดเนอะ เว้าก่อน แมงมุมมันมีหลายชนิด ผู้ใดจะกินต้องได้ระมัดระวังเนาะ แมงมุมชนิดจะแบบนุ่นกินเนี่ย อยู่หมู่บ้านนุ่นน่ะ มันจะเกิดขึ้นหลายเนาะ ตามฤดูกาล ตามฤดูกาลนี่แหละเนาะ แล้วคนอยู่ในหมู่บ้านกิน นุ่นก็เลยกล้ากินเนาะ แต่ว่าบางชนิดอาจจะเป็นพิษเนาะ บ่ควรแบบเอาเป็นแบบอย่างว่าซั่นซะเนาะ คันว่าท้องถิ่นนั่นเคยกิน แล้วก็เคยพากันเก็บมากินซี้ก็กินได้ แต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจจะบ่ได้กินเนาะ มันจะเป็นแมงมุมที่แบบว่ามีพิษหั้นนะ กินก็ตายเวรเลย อื้อหือ อร่อยมาก